สวัสดีตอนเช้าค่ะ ดวงรายวันมาแล้วจ้ะ การงาน การงานวันนี้นะคะ กิจการนะคะ รุ่งเรืองลูกค้ามาอุดหนุนเต็มร้านเลยนะคะสำหรับเจ้าของกิจการสวนนะคะ ใครที่ทำงานประจำวันนี้นะคะ มีงานเก่าตกค้างเคลียร์ด้วยในองค์กรของคุณมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นการงานวันนี้นะคะ มั่นคงอบอุ่นนะคะ การเงิน การเงินวันนี้นะคะ คุณเอาอยู่นะ มีรายจ่ายเยอะนะคะ แต่ก็รายได้ก็เยอะ คุณเป็นคนเก่งสามารถหาเงินได้ก้อนใหญ่เลยทีเดียววันนี้การเงินนะคะ สามารถควบคุมได้และเอาอยู่นะคะ คุณมีสติปัญญาในการหาเงินนะคะ ได้จับเงินก้อนใหญ่แน่ๆวันนี้นะคะ มาดูเรื่องความรักบ้าง โอ้โห ช่วงนี้นะคะ แฟนเพจหมอดาวหรือว่าใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ความรักสดใสมาก ใครอยู่แฟนทางไกลนะคะ แฟนจะมาหานะคะ หรือคุณมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวกับคนรักของคุณ ส่วนคนไม่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจคนต่างถิ่นต่างแดนหรืออายุน้อยกว่าเรานะคะ ใครชอบแฟนเด็กบ้างนะคะ จะได้แฟนเด็กนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าอายุมากก็จะเป็นคนที่หน้าเด็กนั่นเองนะคะ ความรักเบ่งบานสดใสมากมีความสุขนะคะ สมหวังแน่ๆสำหรับใครที่กำลังคิดเรื่องอ่างานมั่นงานแต่งหรือการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสได้ถึงมั่นหมายหรือแต่งงานนะ โอเค เป็นจังหวะที่ดีเป็นวันที่ดีเรื่องความรักมากๆเลยนะคะ โชคลาภยิ่งดีไปใหญ่นะคะ เลขเก่า อ่าเซนส์คุณแล้วก็รถยนต์ที่คุณนั่งหรือแม้แต่นะคะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือว่านะคะ เด็กในบ้านให้โชคให้ลาภนะคะ ถือว่าคุณเป็นคนที่มีโชควันนี้นะคะ เลขมงคลเลขหน้าไพ่นะคะ อย่าลืมเลขเก่านะจ๊ะ เลขที่เคยคุณชอบไปแล้วนะนะ เลขที่ออกไปแล้วนะคะ สองศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งเก้านะจ๊ะ อ่า สีนำโชค สีมงคลวันนี้สีฟ้าสีขาวหรือสีส้มนะคะ เด่นมากๆเลยนะคะ วิธีทำบุญเสริมดวง ทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต หรือทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญด้วยเสื้อผ้า หรือผ้าห่อศพโลงศพนะคะ อ่า แล้วก็นะคะ ทำบุญกับเด็กด้อยโอกาสนะคะ ทำบุญกับงานบุญที่เขามีงานบวช งานมงคลนะคะ ใส่ซองตามกำลังเรานะคะ รับรองกุศลแรงมากนะคะ อ่า สุขภาพให้ระวังเรื่องสายตานะคะ อ่า ภูมิแพ้ อ่า แล้วก็นะคะ ปอดหลอดลมนะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะ แต่ยังไงถ้าคุณเจ็บป่วยอยู่คุณจะแข็งแรงนะคะ แล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนนะคะ วันนี้ดวงดีดวงเด่นนะคะ ดวงรายวันวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีของคนที่มาเจอหมอดาวนะคะ กับเช้าวันนี้นะคะ เป็นวันที่ดีและสดใสของคุณทุกเรื่องนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ